อ่าคุณลุงคะเอ่อหลังจากที่เราเนี่ยให้การรักษากันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยหมอก็พบว่าจริงๆการรักษาปัจจุบันที่เราให้อยู่เนี่ยมันอาจจะเริ่มได้ผลไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะหมอก็เลยคิดว่าเราอาจจะต้องมาตัดสินใจร่วมกันนะคะว่าเราจะให้การรักษายังไงต่อดีระหว่างหมอเปลี่ยนสูตรให้ยาคีโมสูตรต่อไปหรือว่าเราจะพักการรักษาแล้วก็มุ่งเน้นไปที่การรักษาประคับประคองตามอาการแทนเพื่อให้คุณลุงเนี่ยได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวได้ใช้ชีวิตอยู่กับที่บ้านมากขึ้น คุณลุงเคยได้ยินเรื่องพินัยกรรมชีวิตไหมคะ มันก็เหมือนกับคำว่าพินัยกรรมอะนะคะ มันก็คือสิ่งที่ผู้ป่วยเนี่ยเขาประสงค์เนาะว่าต้องการที่จะทำยังไงกับร่างกายของเขา ถึงจุดหนึ่งเราก็อาจจะตัดสินใจแทนเขาได้ลำบาก ถ้าไม่ได้มีการวางแผนตรงนี้มาก่อนเนี่ยอาจจะไม่รู้อะค่ะว่าควรจะทำยังไงเพื่อเหมาะสมกับเขามากที่สุด
ปิ่นปุ๊กมาหาพ่อหน่อยสิลูกพ่อมีอะไรจะคุยด้วย
ค่ะพ่อ
หมอบอกพ่อว่ามันคงไม่มีทางรักษาแล้วล่ะลูก พ่อก็อยากให้ลูกเข้าใจพ่อ เชื่อในการตัดสินใจของพ่อ ในวันที่พ่อจากไปพ่อไม่อยาก ให้ลูกทั้งสองคนยื้อชีวิตพ่อพ่ออยากจากไปอย่างสงบ
ลูกอยากให้พ่อสู้อ่ะ ถึงโอกาสจะน้อยอ่ะ แต่มันก็มีโอกาสอยู่นะพ่อหมอสมัยนี้เขาเก่งแล้วนะพ่อ ลูกอยากให้พ่อหายอ่ะ
ปุ๊ก ตอนแรกพี่ก็เข้าใจแบบปุ๊กนะ การที่เราไม่ปั๊มหัวใจไม่ใส่ท่อช่วยหายใจมันเหมือนเราปล่อยให้พ่อจากไปโดยที่เราไม่ทำอะไรเลย แต่ตอนเนี้ย พี่เข้าใจแล้ว ตั้งแต่หมอรามาอธิบายพี่ฟัง การที่เราปล่อยให้พ่อจากไปโดยที่เราไม่ยื้อไม่ฝืน พ่อจะไม่ทรมานนะปุ๊ก พ่อเขาคิดมาดีแล้ว ตั้งแต่แม่เสียไปอ่ะ พ่อเขาก็ดูแลเราสองคนดีตลอด พ่ออยู่ตรงนี้แล้ว เราควรทำให้พ่อมีความสุขที่สุดนะปุ๊ก
พ่อเข้าใจลูกทั้งสองคนนะ เข้ามาใกล้ๆพ่อ พ่อรักลูกทั้งสองคนนะลูก
พินัยกรรมชีวิต สิ่งที่ทุกครอบครัวต้องคุยกัน ก่อนเหตุการณ์นั้นจะมาถึง